ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์ในบทปฏิบัติการนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเป็นน้ำตัวอย่างนะคะ ซึ่งน้ำตัวอย่างที่เราจะใช้ในบทปฏิบัติการนี้จะต้องเป็นน้ำที่มีความขุ่นนะคะ สังเกตจากลักษณะนะคะ ต่อไปนะคะ สารเคมีที่ใช้นะคะก็จะเป็น แพ็กนะคะ ความข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แพ็กหรือโพลีอลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ ความข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำ coagulation flocculation ของเรานะคะ เราชื่อว่า Jar test ก็คือเครื่องตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรามีการวิเคราะห์ Jar test เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการวัดค่าคุณภาพน้ำนะคะ โดยวัดเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ ก็จะใช้วิธีการวัดความขุ่นโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ วัดความขุ่น ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่อง pH meter ใช้ในการวัดค่าความเป็นกรดด่าง ซึ่งน้องๆ น่าจะเคยเห็นและเคยได้เรียนกันมาบ้างแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องแก้วนะคะ อยู่ด้านด้านโน้นนะคะ ก็จะมีบีกเกอร์ขนาดต่างๆนะคะ รวมถึงกระบอกตวงพลาสติกนะคะ ค่ะสำหรับบทปฏิบัติการนี้ก็มีอุปกรณ์เท่านี้ค่ะ